มาครับวันนี้ยามเช้าพามารับชมงานติดตั้งจอ Android นะครับใน Benz S500 นะฮะ ตัวนี้ออกใหม่ๆนี้7 ล้านเลยนะครับ Benz กันกระสุนคันนี้มาเดี๋ยวมารับชมงานติดตั้งจอ Android นะฮะว่าติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงครับ ตำแหน่งนี้ติดตั้งกล้องถอยนะครับ โอเคนะครับมาดูงานติดตั้งลงรถฮะเราถอดตำแหน่งเก๊ะออกไปนะฮะ สร้างนะครับกรอบขึ้นมานะครับพร้อมกับทำฐานเรียบร้อยแบบนี้ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยให้ดูฮะ คันนี้มีทั้งเกียร์ถอยและมีกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับอันนี้กล้องถอยแสดงผลแบบนี้ฮะ โอเคนะครับ อันนี้คือกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะฮะเป็นกล้องตัวเล็กแบบนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวเราออกไปที่หน้าจอหลักกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ ถ้าเข้ามาใน YouTube นะครับนะฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแรม2 ROM 32นะครับ แต่เป็น8 คอนะฮะตัวนี้ฮะหน้าจอหลักเป็นแบบนี้นะครับสามารถที่จะเรียกดูนะครับกล้องบันทึกหน้านะครับผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Traffic Safety นะครับตัวนี้ฮะ นี่ฮะแบบนี้ฮะด้านหน้าก็จะเป็น ภายในร้านนะครับเราจะเห็นเลยนะครับแบบนี้ฮะ จะเห็นนะครับว่า ภาพแสดงถึง นะครับภายในร้านแบบนี้เลยนะครับสามารถที่จะตั้งค่านะครับผ่านหน้าจอด้านข้างนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค นี่ครับ แอปพลิเคชันนะครับหน้าจอหลักๆเขาภาพสวยมากนะครับภายในจะมืดสักนิดหนึ่งนะครับแต่ ดูกันไปครับนี่ฮะหน้าจอแอปพลิเคชันนะครับก็มีหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็น Map นะครับไม่ว่าจะเป็น Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Chrome นะฮะ บลูทูธเพลงบลูทูธโทรศัพท์เห็นไหมฮะมีความแตกต่างกันบางคนสอบถามเข้ามาว่าใช้บลูทูธไม่ได้นะครับให้เวลาการเชื่อมต่อนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ก็ต้องเลือกเป็นโทรศัพท์บลูทูธเพลงก็เลือกเป็นบลูทูธเพลงนะครับ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ ใน YouTube นะฮะ นะมีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ ใครสนใจเข้าไป ดูได้เลยนะครับ เป็นระบบสั่งเสียงด้วยนะฮะตัวนี้ ลองดูครับกดตรงรูปไมโครโฟน แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ เป็นไงครับไวเลยนะฮะตัวนี้ บอกแล้ว8 คอไวมากๆครับ กดเข้าไปในช่องนะครับแบบนี้ กดติดตามไว้นะครับช่องน้าหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เราลองรับชมกันสัก หนึ่งคลิปฮะ
สวัสดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านนะฮะมาดู50ใบเทาชุดนี้ฮะ
ขยายใหญ่ครับ
การฮะคันนี้ปรับปรุงระบบใส่ลำโพงหน้ากระจังเพิ่มเติมฮะ
แบบนี้ฮะ เบาเสียงเร่งเสียงข้างบนได้เลยนะฮะ
ไฟเป็นไฟสเต็ปไนท์บูฮะ ต้องยืนฟังไกลๆกันเลยฮะ
ใครอยากได้แบบนี้นะฮะ หรือใครใช้รถ
มาไกล
เบนซ์รถยุโรปอยู่นะฮะสนใจที่จะติดตั้งจอ Android นะครับ ให้เข้ารูปสวยงามแบบนี้นะครับ ใช้งานสะดวกครับ มือทัชได้เลยนะฮะ อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้สะดวกนะฮะ การเรียกดูไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับ บันทึกหน้ากล้องถอยก็ใช้งานง่ายครับ ใครสนใจก็ inbox มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ